ก็เอาเลย หนูจะเล่น
พอแล้ว เออเอาไปให้เขาคืน
จะเล่นกับมัน
นี่
ไหนวิตัวโคตร
เฮ้ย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 
จับได้แล้ว
ทำไมมันกระโดดเร็วเถอะวะ
แบมมานี่ เดี๋ยวมานี่
อย่าอย่าเพิ่งอุ้ยตัวมันใหญ่มากเลย
ไม่ มันไปไหนไม่ได้ ได้แล้ว ไม่ ไม่ ไม่
เดี๋ยวเอามาดูก่อน มันเป็นกบเหรอกบหรือคางคกเฮ้ยไปดึงมันอย่างนั้นมันเจ็บดิ
กบอันนี้เขาเรียกกบ
เฮ้ย
อ่ะปลอบปล่อยปลอบปล่อย
ไม่เอาไม่เอา
สงสารมัน ดูอย่างใหญ่เลย
อย่าอย่าทำมัน อย่าอย่า
อ่า
เท่าตีนเลย
เฮ้ย
เฮ้ยลองลองปล่อยให้มันกระโดดดิ
อ่ะนาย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 ลองปล่อยให้มันกระโดดดิอ่ะแล้วนายค่อยไล่เด้อ เฮ้ย
กระโดดขึ้น
อืมปล่อยกัน เดี๋ยวปล่อยกัน อันนี้มันมันชอบอยู่ตามอันนี้ มันชอบอยู่ตามสนามหญ้า เดี๋ยวก่อนนะ
มันจะคอยจับ มานี่มา
อ้ายอย่าไปดึงมันมันเจ็บเดบูไม่ต้องดึง
มานี่
เฮ้ย
ไม่
ระวังมันอ้าปากนะระวัง
ไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเจ็บไหมนะมันอยู่ตรงหนามกุหลาบดิ
มาเอาไปให้เขาคืนนะ
ไม่เอาไม่เอา
ไปเอาไปให้เขาคืนไป
นี่ของเขาของเขา
อยากเล่น
ของใคร
นู่นนู่นของนู่นของ
ยายยิ้มนี่
โอ้ที่ชอบจะนับเลย
เฮ้ ตัวกี่บาทซื้อได้ไหมเอามาเล่น เขาไปจับอยู่ไหนนี่พ่อ
โอ้ที่ชอบจะนับเลย
ไปจับอยู่
เก่าแหละ
เฮ้ย
เป็นคลองคลองน้ำ
อยู่ตัวเลง
กบตัวใหญ่มาก ใหญ่แบบ อู้ใหญ่กว่าตีนพอๆกันเลยมั้ง เนาะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว